อ๋อใช่ก็คือแบบว่าเวลาเราพักหน้า
ใช่ไหมเวลาเวลาเขาบอกเอ้ยสิวขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็พักแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เราต้องพักหน้าบ้างอาจจะแต่งแต่งคอนเซปต์นะคะ ในการเดิน Pride Month ของฉันวันนี้นะคะ เป็นคอนเซปต์นกยูงเธอแต่งหน้าแบบว่ามีสีสันดูสิฉันเหมือนนกยูงสุด
เมื่อกี้เธอบอกนกแก้วนี่
เธอ
ๆ นกยูงเธอ ฉันหมายถึงนก
แล้วแต่งเป็นนกแก้วนกขุนทองไอ้เหี้ย
เอานั่นไก่
ไม่มีอะไรเป็นตัวเดียวกันสักอย่าง เหมือนกับที่เธอตาโตเหมือนไข่หงส์จมูกโด่งเหมือนสุนัขจิ้งจอกผมยาวเหมือนหางม้า
จมูกโด่ง
ปากจิ้มลิ้มเหมือนดั่งกระรอกน้อย
แต่เธอ
แต่หน้าโดยรวมเธอเหมือนผสมเสร็จ
แต่เธออะผสมไม่เสร็จ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องคุณเก้
คุณเก้
ง
ง ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาสู่เดือนมิถุนายนแล้ว
เราจะบอกว่าเดือนมิถุนายนเนี่ย คือมัน represent ความเป็นคุณเก้งอย่างพวกเรามากๆ
จริงเหรอโอริโอ
ไม่จริง ฉันพูดเล่น
มันเป็นเดือนแห่ง Pride Month
ใช่ แอล จี บี ที อย่างพวกเราก็คือจะออกมาแบบว่าเดินพาเหรดต่างๆ มีกิจกรรมต่างๆ
ชาว แอล จี บี ที คิวพลัส
คิว พลัส
เข้ากับชื่อช่องของเราเลย
ใช่คุณแอลจี
คุณแอล จีบีทีคิวพลัส
บีทีคิวพลัสและอีเมลของพวกเรา คุณ Double แอลจี
Double แอลจี
บีทีคิวพลัสเดี๋ยววันนี้เราจะเดินพาเหรดแบบในงาน
บีทีคิวพลัส
Pride Month เธอ ก็นั่นแหละค่ะ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยเนาะ เดี๋ยวเราขออัญเชิญสัตว์เลี้ยงของเราดีกว่า
โอเค ฉันขอเป็นอัญเชิญเป็นบทเพลงแล้วกัน อัญเชิญเทวา อุดรทักษิณประจิมบุรพา
อะไรอ่ะ
อัญเชิญเทวา พายัพอะไรต่อนะพายัพแล้วก็อะไรนะถามแขกรับเชิญ
อีแขกรับเชิญก็คือไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลย แล้วก็โดนแกงตั้งแต่ยังไม่
โอ๊ย
มาแล้ว
เริ่มต้นสวัสดีค่ะ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่กับคุณโอริโอ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
แล้วกูมาทำไมหรอ
คุณเก้งเน็กซ์นั่นเองหลาย
คุณเก้งเน็ก
นอกจากคน
หลายคนงงแน่นอนเพราะว่าคุณเก้งเน็กซ์ไม่ได้เป็นเก้ง
แต่เป็นทอม
เป็นความลื่นไหล
เป็นความเลื่อนไหล
เป็นเป็นความลื่นไหลเน็กซ์
ไม่เพราะว่าคือเป็นคนไม่ชอบให้โดนเรียกว่าตูดหรือกระเทย
ให้เรียกว่าน้องลื่นไหล
น้องเลื่อนไหล ก็ชื่อเน็กนะคะ จบที่มหาวิทยาลัยเดียวกับโออาเธอร์แต่ว่าตัวเองจบคณะนิติศาสตร์
อ๋อ
ก็คือเรียนด้านกฎหมายมาเป็น
เป็นสาวกฎหมายธรรมศาสตร์
ใช่
ยิ่งกว่า
เป็นตัวแทนความลื่นไหลจากฝั่งของคณะกฎหมายนะคะอืม
เนี่ยกฎหมายไม่ได้ตาช่างความเที่ยงตรงเหรอเธอ
ไม่ค่ะ เป็นตาช่างความลื่นไหล
แล้วแต่อารมณ์
เป็นตาช่างที่พร้อม พร้อมจะลื่นไหลตลอดเวลาเหรอ
ให้มันลื่นไหล ก็ให้เข้ากับยุคสมัยไงเธอ ยุคนี้ ตาช่างมันก็ลื่นไหล
เออ
คือตอนแรกอะยายโอเขาก็ชวนมาถ่ายคุณเก้ง เขาก็บอกว่า เออเธอเธอเป็นแบบเคยไปเรียนเมืองนอกเมืองนาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ อยากจะให้มาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการไป Pride
ไปแบบไทยมัน
เออเพราะว่าเวลาในเมืองนอกอะเราจะเห็นว่าแบบเขาจะจัดพาเหรดกันใหญ่โตอะไรเงี้ย
Month เออ ใช่ โอซานฟรานซิสโก นิวยอร์กอะไรเงี้ยเป็น
เออ
อืม
พาเหรดซึ่งฉันก็บอกยายโอว่า โอ ฉันไม่เคยไป ฉันฉันฉันไม่เคยไป Pride Month ฉันฉันไม่เคย ฉันจะแชร์ประสบการณ์อะไรแบบนี้ไม่ได้ แต่ฉันอะเออ ถ้าเธออยากคุยเรื่องประสบการณ์ Pride Parade อะฉันไปนั่งเมาส์ด้วยได้ เพราะฉันก็อยากเมาส์เออ
อ่า
แสดงว่าเธออะเคยไป Pride Parade ใช่ไหม
ไม่เคย <laughs> ก็เลยคุยกันสองคนว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวให้อาเดี๋ยวแบบเดี๋ยวให้อาเธอร์เล่าก็ได้เพราะ
ฉันก็ไม่เคยไป
สรุปก็คือรักที่จะคุยเรื่อง Pride Parade แต่ไม่มีใครมีประสบการณ์เลย
แต่ไม่มีใครไป
งงยิ่งกว่า
จริงแล้วเราก็เลยเปลี่ยนคอนเทนต์กระทันหันเลยแบบว่าอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นแบบว่าการแต่งหน้าการแต่งตัวการปรับลุคเราเพื่อที่จะให้เหมาะสมกับเอ่อการเป็นตัวตนของเรา
เออ
เออ
เพื่อที่จะไปเดินพาเหรด
แล้ววันนี้ด้วยความที่เรามี professional ในด้านกฎหมายมานั่งตรงนี้ด้วยทุกคน
อืม
ใช่
เราอาจจะมีมีการพูดถึงเรื่องแบบว่ากฎหมายของ แอล จี บี ที ด้วย แอลจี
ในประเทศไทย
บี ที คิว พลัส ในประเทศไทยเท่านั้นอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งเธอก็เตรียมความรู้มาเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้เตรียมเลย
ไม่ได้เตรียมเลยเหรอ
ซึ่งไม่ได้เตรียมเลย
อุ๊ยอยากให้ทุกคนเห็นเบื้องหลังตรงนี้มากเลยอ่ะมันเก๋ม
รีฟลง reflect
ตอนนี้เรามีกระจกผืนใหญ่มากอยู่ตรงนี้
าก ใหญ่มากแปะไว้ตรงนี้ค่ะทุกคน
เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องถือมาแต่งหน้าแต่วิธีการแต่งของเราก็คือต้องก้มลงไปมอง
ใช่
ซึ่งตลอดคลิปคนดูคือจะไม่เห็นหน้าเราเลย
อ่ะแล้วมึงก็นั่งแบบนู้นนั่งนั่งเอียงไปด้านนู้นเออ
มึงมึงนั่งแบบ อ่ะแล้วก็ต้องนั่งแบบอีลอดอย่างเงี้ย
ซึ่งเมื่อยขั้นสุด
ก็เดี๋ยววันนี้เราแต่งหน้ากันเลย
เราแต่งหน้ากันเลยเพื่อเฉลิมฉลองให้กับเทศกาล Pride Month เธอช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิแบบเธอทำงานกฎหมายอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้เธออยู่ในบริษัทกฎหมายแบบ global เลยปะ
ทำอยู่ฝ่ายกฎหมายในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งละกันก็ไม่อยากจะ leading หรืออะไรมากมายเอออืม
เออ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 ซึ่งหลักๆอะเธอดูแลอะไรบ้าง
ก็ดูแล หลักๆก็คือให้บริษัททำตามกฎหมายนั่นแหละ จะดูเวลาที่บริษัทมีดีลหรือมี transaction ใหญ่ๆโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยก็คือ
เออเธอก็จะเป็นคนจัดจัดช่วยช่วยแบบดูว่ามันถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่านั่นคือนั่นคือหลักการง่ายๆที่เธอทำ
ใช่ ใช่ ใช่บริหารจัดการให้เอ่อ operation หรือว่า business เนี่ยทำงานถูกต้องตามกฎหมาย
ฉันพยายามหาอุปกรณ์ของฉันแล้วฉันหาไม่เจอ
เธอหาอะไรโอ
คนอื่นแต่งเสร็จแล้วนะ
ที่คาดผม นี่เธอแล้วอุ๊ย หัก ลางไม่ดีอีกแล้ว
ได้อยู่ตั้งนานไม่หักพอแต่ใช้แต่งหน้าหักเลย
หัก
เนี่ยเธอด้วยความที่เธอเป็น แอล จี บี ที อ่ะการเรียนกฎหมาย แอล จี บี เราเป็น แอล จี บี ที มันแบบมันยากปะคิดว่ามัน challenge ปะ
คือถามฉันฉันว่ามันก็ คือมันไม่ได้ยากในเชิงศักยภาพหรือความสามารถอยู่แล้วเธอเพราะว่า
อืมเพราะความสามารถทุกคนมันก็มีหมดจะเป็นเพศไหนก็ตามอะไรอย่างงี้เนาะอยู่ที่แบบความตั้งใจใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่คือเพศมันไม่ได้เป็นตัวจำกัดไม่เราไม่ได้บอกด้วยว่าเราเก่งเท่าใครเก่งกว่าใครอะไรเงี้ยคือความสามารถมันเป็นเรื่องปัจเจกจริงๆอย่าง
เข้าใจ
แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยเธอ
<laughs> ต้องมีการเว้นแอลจี
<laughs> ต้องมี Q
บี ทีเราต้องนึกว่าเอ๊ะขาดอะไรหรือเปล่าแล้วก็ Q plus
Q plus ไม่แต่ว่าฉันจะ บอกว่าจริงๆ ตอนนี้มันเป็น แอล จี บี ที คิว แล้วเหมือนจะมี I อีกตัวหนึ่ง
อ่า
อืม
Q คือ queer แล้วก็ แอล จี บี ที คิว แล้วก็ I อีกตัวหนึ่งคืออะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ
เหมือนแบบ intersexual อะไรประมาณนี้ก็คือเหมือนกับว่า
เออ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 ใช่เออ I คือ intersexual
ก็คือเขาก็พยายามจะหาคำที่มันเป็นแบบ catch all อะเธอคำที่มันจะรวมทุกคนไม่ได้
อืม ก็คือ plus
อืม
ไม่เออก็คือ plus คือไม่ไม่
อืม
leave ใคร
อืม
behind เพราะมันควรที่จะ
เข้าใจ
cover ทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม เราอย่างอย่างไอตัวเนี้ย Maybelline บี บี เนี่ยมัน cover ดีปะ
มึงมึงเราไม่ได้สปอนเซอร์เราไม่ต้องพูดเราไม่ต้องพูดชื่อก็ได้
อ่ะเหรอ อ่ะเหรอ พอรู้สึกว่ามัน cover ปกปิดดีมากเลยอะแบบ
คนละ cover เธอ
อ๋อเอา
cover ที่ฉันหมายถึงอ่ะก็คือไปร้องเพลงของศิลปินเขา เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได
ไม่ได้
้
เออแล้วถ้า cover เนี้ย nobody nobody
อันนี้เต้น cover เห
nobody
อ่ะเรียกเต้น
รอ
cover
ถามฉันฉันว่าอย่าง field กฎหมายอย่างเงี้ยเธอมันก็ยังแบบอ่ะอย่าง
ในวงการในวงการ
field พวกเธอในในในวงการของพวกเธอสองคนมันเป็นวงการแบบ entertainment อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ค่อนข้างหัวก้าวหน้าเปิดรับแบบเยอะมากใช่ไหมเธอก็แสดงออกเปิดเผยเต็มที่อะไรเงี้ยแต่วงการกฎหมาย
อืมอืม อืม
นี่ยังไม่เต็มที่
มันจะ ยังหรอ
นี่ยังไม่เต็มที่เลย
ยังอีกหรอ
อันนี้ยังเปิดเผยแบบปกปิดอยู่
แต่ฉันไม่อยากให้เธอเผยมากกว่านี้แล้วนะ ขอแค่นี้ได้ไหมแต่ว่าวงการกฎหมายอ่ะมันก็จะยังมีความแบบมีความเป็นทางการเนาะเธอความเป็นแบบ conservative
อืม เขายังซีเรียสเรื่องความแบบ professional จะต้องใส่สูทต้องอย่างนู้นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็บางทีฉันก็ยังเห็นแบบได้ยินจากเพื่อนๆหรือรุ่นน้องหลายคนที่เหมือนพอเรามีความแบบสาวหรือเรามีความแบบ
อืม
feminine อ่ะมันก็จะโดนตัดไปเลยว่าเป็นความไม่น่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยเธอวงการกฎหมายเองอ่ะฉันก็อยากจะแบบผลักเพดานให้มันสูงขึ้นอ่ะเธอว่าแบบ
อืมเข้าใจ
ว่าบางทีความสาวอ่ะหรือแบบเออมันเป็นอัตลักษณ์ทางเพศที่มันไม่ควรจะมา define ว่าเธอน่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือ
อ่ะทุกคนตอนนี้นะคะโอริโอแต่งหน้ามาประมาณหนึ่งแล้ว เดี๋ยวพร้อมจะไปเดิน Pride แล้ว ตอนนี้ก็คือแก้มชมพูยิ่งกว่า ก็คือ
ตาฉันแล้วตาฉันลงสีชมพูบ้างละ
ฉันฉันฉันไม่ฉันเลือกที่จะไม่ลงแก้มตรงนี้ แต่ฉันจะเลือกลงแบบแก้มบนบนหน่อยจะได้แบบแบบคิ้วๆแบบ
แต่เดี๋ยวฉันเลือกที่จะลงแก้มตรงนี้
ลงนั้นไม่เรียกแก้มอีดอก
ก็ฉันอยากเลือดฝาดตรงนี้อ่ะ
แล้วเพิ่มเป็นแก้มจริงๆอีเนาะคือคือมีรักยิ้ม
เธอเราควรที่จะ smoke ไหม smoky ไหมเราควรแต่งตาด้วยไหมแล้วแต่เลยเนาะ
แล้ว แล้วตาหลบในกันยิ่งกว่าฉันน่ะเคย
ก็คือแต่งแบบเกือบตายลืมขึ้นมาก็คือหายหมด
ฉันฉันเคยกรีดตากรีดตาแล้วตาฉันหลบในกรีดตาใช่ไหมพอลืมว่าอ่ะไม่มีก็เลยต้องกรีดจนถึงตรงเนี้ยแล้วอีดอก
จะมีประสบการณ์คือฉันอะ เคยให้เยเน็กไปแต่งหน้าให้ตอนนั้นเป็นงานของบริษัท
บริษัท
แล้วฉันน่ะแต่งเป็น Maleficent คือ Maleficent อะโหนกแก้มมันต้องชัดมากเป็นแบบโหนกแข็งๆอะเธอแบบแองเจลิน่าโจลี่อะไรเงี้ยอีเน็กก็ไปแต่งให้กูเลยด้วยความที่ไฟมันเป็นสีสีสีเหลืองสีส้มอะเนาะมันก็เติมแก้มให้กูปึ๊บปึ๊บแล้วกูก็
เออ สีเหลือง กูก็คัด contour ใหญ่เลย
เออค่ะมึง
มองไม่เห็น
มึงทำไมมันยังไม่ชัดเลยวะทีนี้ก็กูก็ว่ากูลงเยอะแล้วนะก็คัดเพิ่มไปเพิ่มไปเพิ่มไปประมาณสี่รอบอะมึงเพิ่มจุดเดิมอะจนอะเออมึงอีเน่เดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำก่อนไปเพื่อนกูหน่อย <laughs> จากห้องแต่งหน้าออกมาอีดอกเข้าห้องน้ำหันมาโอ้โห อีดอกคือแบบเหลี่ยมแบบเหมือนเอาเมจิกมาวาดแล้วอะ
อีเน่ แต่สิ่งที่พวกเรายังไม่รู้ตัวก็คือวันนี้ก็ไปส้มนะ แต่นี้ขอแอบบอกคุณผู้ชมหน่อยได้ไหม
เรื่อง
ก็คือวันนี้รักที่จะแบบถ่ายคลิปแต่งหน้าใช่ปะแต่จริงๆอะพวกเราสามคนอะก็คือมีกลุ่มไลน์เป็นกลุ่มเพื่อนเทยแบบห้าเพื่อนเทย
อืม
เพื่อนเธออทอ
มอทออะไรอย่างเงี้ยแบบมีกันอยู่ประมาณยี่สิบห้าคนเออซึ่งถ้าวัด skill แต่งหน้ากันอะเราสามคนก็คือ bottom three มาอยู่ที่สุดท้ายด้วยกันแต่ก็คือถามมึง
ก็เลยแต่งว่าแต่งซัวกดกดอยู่นั่นแหละอีดอกกดแก้เนี้ยกดอยู่ได้อีดอก
ถามมึงคอนเทนต์วันนี้ทำอะไรเดี๋ยวแต่งหน้ากันไหมมึง
แต่ง ไม่มีใครบอกกูเลยว่ากูแต่งได้น่าเกลียดมากเลยอะตรงตาตรงตรงนี้สีชมพูคือมันไม่เหมาะสุดๆเลยอีดอก
ซึ่งฉันพยายามบอกเธอหลายครั้งแล้วด้วยแววตาของฉัน แต่เธอไม่อ่านสายตาฉันเลย
เพราะอะไร
ฉันบอกแล้วว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
มันหลอกกันไม่ได้
แสดงว่าปากที่มึงพูดว่าสวยสวยเนี่ย แต่ตามึงอะไม่ได้
แต่ตามึง
ก็คือพูด
ตาแข็งเลยสุดๆเลยอะ
สวยมากเพื่อน
มึงอีดอกกูกูกูไม่น่าเริ่มจากสูงตรงนี้ก่อนเลยอะแล้วกูมาต่ำตรงเนี้ย ตอนเนี้ยหน้ากูเป็นทรงอย่างเงี้ย อันนี้มันจะไล่ขึ้นอย่างงี้ปะวะใช่ปะ ตอนนี้หน้ากูเหมือนโดนตัดอย่างเงี้ยอีดอก
เนี่ยทุกคนเราต้องแม่นทฤษฎีหน่อยนะ แต่เมื่อกี้ฉันก็บอกเธอด้วยสายตาไปแล้วนะ ทุกคนอย่าคิดว่ามาดูคลิปนี้จะได้ความรู้ในการแต่งหน้าอะไรนะ
เออเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแอมคิดว่าในความที่ชีเป็นแบบนักแสดงละครเวทีเคยเขียนบทเคยเป็นผู้กำกับอ่ะเดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะให้ชีอ่ะมาเป็น
อ่ะอ่ะ
director ในการแบบว่ากำกับให้พวกเราเล่นละครหรือว่าเป็นการสอนเราเล่นละคร
เอ อ ใช่
ดูจาก skill การแสดงเธอฉันเลือกผู้กำกับให้เธอได้แล้วเธอผู้กำกับสอนอทองหล่อ
จับไปเลยค่ะอีดอกอีสองตัวเนี้ย
เอาไปเข้าคุกไม่อยากให้มันเอาออกมาอีกค่ะ
อุ้ยฉันเหมือน Black Swan เลยเธอมาแล้วนะ
มึงอะแต่งลบใต้ตาดำแล้วมึงก็มาเติมสีดำบนบนเปลือกตาแทน
ไม่ก็ก็เอา smoky eye ไง ทำไมตาแข็งอีกแล้วอะ
สายตาหลอกกันไม่ได้
สายตาสายตาหลอกกันไม่ได้อีกแล้วเหรอ
เน็กแล้วล่าสุดอะที่มันมีแบบว่ากฎหมายพรบคู่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเธอมีความคิดเห็นยังไงบ้างไหมหรือว่าอยากจะพูดเป็น fact มากกว่า
ก็พูดเป็น fact ก็ได้เธอคนต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยเวลาพูดถึง
อืม
แอล จี บี ที ในเมืองไทยอ่ะเธอเขาจะชอบมองว่า
อืม
แอล จี บี ที ในไทยอ่ะแบบหัวโอ้โหก้าวหน้ามากเลยคนยอมรับซึ่งในสายตาเราจริงๆอ่ะถ้าเราใช้ชีวิตประจำวันอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าเออมันก็โอเคในระดับหนึ่งนะเราเดิน
เขารู้สึกว่าใช่ไหม
อืม
ไปไหนก็ไม่ได้โดนแบบใครเขวี้ยงตีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เออ
แต่ถามว่าแค่นั้นมันคือความเท่าเทียมหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่คือ
อืม
อืม
ความเท่าเทียมอ่ะมันจะต้องถูกรองรับด้วยกฎหมาย เนี่ยเธอเออโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนเนี้ยที่เขากำลังผลักดันกันก็คือพรบคู่ชีวิตใช่ไหมเธอ
อ่า
อืม
ซึ่งอันเนี้ยในเมืองนอกอะมันคือ civil partnership แต่ถามว่ามันเท่าเทียมกับการสมรสไหมจริงๆมันคือไม่เท่านะ
อืม อืม
อืม
เออเพราะว่าพรบคู่ชีวิตเนี่ยมันก็จะให้สิทธิ์บางอย่างมันเกือบเกือบจะเทียบเคียงได้กับสมรสเออแต่มันก็ยังมีสิทธิ์บางอย่างที่มันไม่เท่า
อืม อืม อืม
เออมันก็จะมีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่พยายามผลักดันว่าให้เปลี่ยนเขาเรียกว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในบัตรของ
เออ
อืม
เรื่องการสมรสอย่างเงี้ยให้เปลี่ยนจากชายและหญิงเป็นบุคคลกับบุคคลเออสามารถ
คนละบุคคล จบเลย
เออเพศอะไรก็สมรสกันได้แต่ว่าเรื่องนี้ฉันว่ามันก็ก็ต้องศึกษาในรายละเอียดเออฉันก็ไม่กล้าสรุปอะไรนะเธอก็อยู่ที่
อืม
อืม
วิจารณญาณของแต่ละคนด้วย
วันนี้ก็รู้สึกแบบขอบคุณเน็กมากเลยอะก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เธอแต่เธอควรแต่งหน้าให้เสร็จก่อนนะ แต่งแล้วก็พักไปนอนก่อน
แต่งแต่งอยู่เนี่ยแล้วก็ <laughs> นี่คือที่มาของคำว่าพักหน้าพักแต่งหน้า
อ๋อใช่ก็คือแบบว่าเวลาเราพักหน้า
ใช่ไหมเวลาเวลาเขาบอกเอ้ยสิวขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็พักแต่งหน้าสิวใช่ไหม
เราต้องพักหน้าบ้างอาจจะแต่งแต่งอยู่ มีอายไลเนอร์ไหม
ไม่มีเธอ
มึงมีปะ
ไม่มี
กูก็ไม่
มึงอีดอกกบเหล่ามีรูอย่างงี้ใช่ปะแต่อันเนี้ยคือใส่ไม่เข้าอ่ะ <laughs> แล้วมันจะให้มาทำไมวะ
แล้วมันจะเหลาทำไม
เออ
ทุกคนรูมันแค่เนี้ยแล้วหัวมันเนี้ยมันมันไม่เข้าจริงๆอะดูดิ
มันไม่มีทางเข้าว้าวแตก
เอ้ยนี่ไงเอาออกมาได้โอ้ย อีโน่ทุกคน
โอ้ยพอมันหล่นก็เลยออกมา
มันเป็นซะว้า
ไข่ปริศนา อันนี้คือรูของมันทุกคน
อีโน่
แล้วมันต้องปลดรูก่อน
เอ้ย
ขอโทษค่ะพวกเราเองที่โง่อย่าฟ้องร้องเราเลยนะคะโอ้
พอถ้าฟ้องร้องพวกเราจะสู้
เพราะเรามีนักกฎหมาย
เพราะเรามีนักกฎหมายตรงนี้
มึงแล้วกูทำแผนคดีฆาตกรรมก็คือ เหล่าเนี้ยให้แหลมที่สุดแล้วอีโอไปเขียนใต้นะแล้วแล้วเขียนว่ามีแต่เลือด ไม่มีสีเลย
ขีดก็เป็นเลื่อนหมดเลยเป็นแนวโอ้โหตรงสวยเลยอีดอกแต่เป็นสีแดง
แต่ปรากฏแผนฆาตกรรมล้มเหลวเธอคืออีโอไม่ถึงกับตายแต่ดีใจเพราะว่าได้ทำตาสองชั้นอีก
ตาสองชั้น
เธอเอาจริงๆไหม
เออ
ตอนเนี้ย พวกเราสามคนอะ
ทำไม
ไม่มีใครมีแววสวยเลยเธอ ทุกคนเคยสงสัยปะแบบทำไมเวลาคนปัดขนตา
มันจะต้องอ้าปาก
หน้ามันต้องแบบ อ่าเธอลองปัดมันมันอาจจะแล้วแต่คนหรือเปล่าเธอเธอทำคงไม่เป็นหรอก
เธอแลบลิ้นออกมาด้วยดิ
เธอ
ฮะ
ฉันอยากป้อนถั่วฝักยาวเธอเหมือนอีโอที่ซาฟารีเวิลด์อ่ะเธอ
อ่าคอนเซปต์นะคะในการเดิน Pride Month ของฉันวันนี้นะคะเป็นคอนเซปต์นกยูงเธอแต่งหน้าแบบว่ามีสีสันดูสิฉันเหมือนนกยูงสุด
เมื่อกี้เธอบอกนกแก้วนี่
เธอ
ๆนกยูงเธอ Pride Month ในคอนเซปต์ของฉันของการเดินพาเหรดนะคะก็คือเป็นคอนเซปต์แบบว่านกแก้ว
นกแก้วเหรอ
ที่แบบว่าเอ้ยไม่เอาใหม่ กูพูดผิดไม่ได้เหรอ ฉันหมายถึงนก
แล้วแต่งเป็นนกแก้วนกขุนทองไอ้เหี้ย
เอานั่นไก่
เธอไม่มีอะไรถูกเลยเธอ
ไม่มีอะไรเป็นตัวเดียวกันสักอย่าง เหมือนกับที่เธอตาโตเหมือนไข่หงส์จมูกโด่งเหมือนสุนัขจิ้งจอกผมยาวเหมือนหางม้า
จมูกโด่ง
ปากจิ้มลิ้มเหมือนดั่งกระรอกน้อย
แต่เธอ
แต่หน้าโดยรวมเธอเหมือนผสมเสร็จ
แต่เธออะผสมไม่เสร็จ เธอแต่เธอแต่งเป็นนกยูงจริงเหรอ
ใช่
แต่เธอเหมือนหมีแพนด้ามากเลยนะ
ไม่ละอีโอมันเป็นความหมวยด้วยไงความหมวยของมันทำให้มันยิ่งดูเข้ากับแพนด้าเข้าไปอีกอีกเพราะแพนด้าจริงๆแล้วมันตาตีนะเว้ย
หรอ
ไม่เราเลย
อีสัตว์
การปัดคิ้วขึ้นของเธอมันทำให้เธอดูแบบว่า
ว่าอะไรหรอ
วุ่นวาย
ดูยุ่งเหยิง
กูเริ่มไม่เชื่อแล้วว่างานหลักมึงเป็นนักกฎหมาย
อีดอก
มึงมึงแล้วด้วยความที่กูเป็นคนคิ้วเยอะใช่ปะพอปัดคิ้วขึ้นไป
เออ
มันใส่มันใส่อิ๋ว
อันนี้พูดอันนี้พูดแบบไม่ต้องมาใส่เทสสวยไม่สวยชอบไม่ชอบแล้วอันนี้คือน่าเกลียดแบบมองก็รู้ว่าน่าเกลียดอีก
เธอ แบบไม่ได้ว่าจะมาพูดแบบ beauty standard อะไรนะเธอเขาปัดคิ้วกันเหมือนนางแบบฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเธอปัดคิ้วเหมือนอะไรรู้ปะนางยักษ์คันธุรัตน์อะเธอ
มึงแต่ตอนนี้คิ้วกูอะคือไม่ได้เลยอ่ะ
เออ สวยเธอ
สวยแล้วเธอ
สวยเธอ
คำว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
มันหลอกกันไม่ได้
สวยเธอ
เนี่ย
มึงขอเหอะมึงไปล้างหน้า มึงไปเริ่มใหม่
จริงนะถ่ายไปทั้งหมดหลายหกโมง
อาเธอร์อาเธอร์อาเธอร์งั้นกูวายด้วยมึงก็ไปเริ่มใหม่กันไป มึงไม่ได้ดีไปกว่าเขาเลยค่ะเธอหรือคลิปนี้เราจะไม่ on air ไปเลยเพราะฉันก็ question ตัวเองตั้งแต่ต้นแล้ว
อีโอเริ่มขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะก็คือการหวีวิก
อ่ะเสร็จละ โอ้เธอเลือกหัวโขนแล้วหรอ
ฉันเลือกหัวโขนแล้ว
ฉันยังไม่ได้เลือกเลยอ่ะ
ฉันเลือกฟาร์มฉันเลือกฟาร์มของฉันแล้ว
ฉันก็คือขอเริ่มจากหัวโขนในตำนาน
อ๋อ
โอ๊ย
คอยยังชั่วหน่อยเป็นตัวเองสักที
มึงจะโอ๊ยทำไมอ่ะเอ้า
อ้าว
เอ้าทำไมทำไมหัวโขนยายโอริโอไปอยู่กับเธอล่ะ
นั่นเป็นของฉันนี่
ของฉันยังอยู่ดีใช่ไหมหรือว่ามันเลือกฉัน
มันเลือกเธอ
หรอ
วิกเลือกนายเธอ
แบบหมวกคัดสรรแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างเงี้ยหรอ
ใช่
แล้วทำไมฉันต้องมาเป็นยายฝรั่งคนนี้อ่ะ
ใหญ่ฝรั่งเหรอ เรียกแต่ว่าใหญ่ฝรั่ง
ทำไมฉันต้องมาเป็นยายผมบลอนด์สุดแซ่บคนนี้ด้วยอ่ะ เธอฉันไม่ชอบเลยนะ
คนเนี้ยใส่ adjective ให้ตัวเอง
สาวผมบลอนด์สุดแซ่บ
สุดแซ่บ
เธอแล้วทำไมเธอต้องมาเป็นยายหน้าม้าสุดเฉ่มคนนั้นด้วยล่ะ
เธอเป็นเพราะว่าฉันยังไม่ได้ติดอย่างงี้ไงนี่พอฉันติดอย่างงี้ปุ๊บฉันก็
อื ม
เออดูเป็นแบบน่ารักเลยเห็นไหมดูเห็นหูเห็นน่ารักเลย
โอ้ยดูมีอะไรอ่ะ ดูสปอร์ตสปอร์ต
มินไอโลมาโลนะ
เธอฉันรู้สึกว่าฉันน่ะเหมือนนี่เลยอ่ะคือถ้าถ้าไปเดินใน Pride Month น่ะฉันรู้สึกว่าฉันเหมือนแบบว่าเป็นสาวแบบเกาหลีตัวเล็กๆอะเธอผมอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแล้วก็คือผมสั้นแล้วเขาดัดเกลียวลอนเข้าไปข้างในอะไรประมาณเนี้ยทำไมอะสายตาเธอมาทำไมหรอ
จริงด้วยเธอ
แล้วแล้วเธอล่ะ
เห็นด้วยเธอ
คือตาแข็งเสียงเบาขั้นสุดเลยอ่ะ
เธอก็ตัวเล็กจริงๆแล้วแหละ ส่วนของฉัน ฉันรู้สึกว่าฉันไปเดิน Pride Parade อยู่ซานฟรานซิสโกเธอ
เออ
และอาเธอร์ล่ะไปเดิน Pride Month ที่ไหน
ไทยไม่ก็ไต้หวันเนี่ยแหละเธอ เป็น feel นี้เลย เออ
เธองั้นจะคิดว่าเดี๋ยวเราก็รีบถอดวิกดีกว่า เพราะว่าชีจะได้รีบไปต่อ
ต้องไปแล้วค่ะ
ได้เธอ
เวลา
เพื่อนๆ ไว้เจอกันนะ
อืม
อุ๊ย
โอ๊ยเธอ
โอ๊ย
เธอหัวโขนยายโอทำไมมาอยู่ที่ฉันล่ะ
ไม่ใช่เธอบอกจะถอดเหรอวะ
ผมฉันทำไมมันยาว ทำไมฉันผมยาวขึ้นน่ะเธอ แต่ลุคนี้ก็ดีนะฉันว่าฉันเหมือนมาริลีนมอนโรไงไม่รู้อะ
ทำไมอ่ะ เธอมาริลีนมอนโรก็ผมสั้น
หรอ
เธอและอีกอย่างหนึ่งนะ เธอไม่เหมือนมาริลีนมอนโร
แต่รู้สึกว่าฉันเหมือนมาริลีนมอนโรเอ้า
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอแล้วฉันก็ว่าเธอหน้าไม่เหมือนมาริลีนมอนโรด้วย
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ มาริลีนมอนโรผมสั้น ฉันว่าฉันเหมือนมาริลีนมอนโร
เออ
ฮะ
ฉันว่าเธอเหมือนนางแบบโวก
เอา
เอ้าไปชมวะ ทุกคนตอนนี้เรามาสรุปกันดีกว่า อย่างวันนี้เราก็ไม่ได้เดิน Pride Month แล้วเนาะ เพราะว่าเราขี้เกียจทำ <laughs> ก็เราก็จะบอกว่าคือ Pride Month อะมันเป็นเหมือนแบบเป็นเดือนที่คนอะมาเฉลิมฉลองกันในความเป็นแบบ แอล จี บี ที คิว พลัส อะไรเงี้ย โดยที่ในในใน Parade Pride Month อะมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส เท่านั้นนะ ก็คือเป็นเพศ straight เป็นชายเป็นหญิงจริงหญิงชายจริงหญิงแท้ก็ได้ ขอแค่คุณแบบ
อืม
สนับสนุนอยากจะสนุกกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ย การที่เราเห็นเขาแต่งตัวบางคนแต่งตัวแบบเวอร์ๆอะไรเงี้ยเขาก็มีบางคนที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องแต่งตัวโป๊แต่งตัวเวอร์อะไรเงี้ยแต่อันนั้นมันคือการมองแค่แบบรูปลักษณ์ภายนอกการแต่งตัวหรืออะไรเงี้ย
อืม เราแต่งตัวเพื่อที่เราจะสื่อสารว่าเราจะ express อะไรก็ได้ เราจะเป็นใครก็ได้ในภายนอกอะเราจะแต่งตัวเป็นยังไงก็ได้
ใช่
เราจะเป็นเป็น
ผมยาวผมสั้นใส่วิกก็ได้
บางทีใส่แค่กางเกงในหรืออะไรเงี้ยเออ
ยังไง
ใช่ สุดท้ายแล้วมันก็คือแค่ภายนอกอะเธอ มันคือแค่หัวโขนนึกออกปะ
ใช่ ใช่
อืม
แต่สุดท้ายสิ่งที่เราจะสื่อสารจริงๆก็คือตัวตนและอัตลักษณ์ข้างในของเรามากกว่า ว่าแบบเออเราอยากจะ support คำว่า pride มันก็คือความภาคภูมิใจอะเธอ
อืม
เราภาคภูมิใจในตัวตนของเรา แล้วเราก็อยากจะ support ตัวตนของคนอื่นๆ ให้ภาคภูมิใจในตัวตนของเขาด้ว่ย
ใช
สุดท้ายท้ายสุดแล้วอะเราอยากจะทำอะไรแล้วมีความสุขก็คือแค่นั้นเลย มันคือแค่นั้นคือการออกไป
อืม
express yourself
ใช่
แค่นั้นเชื่อนะคะ ข้อคิดสำหรับวันนี้ก็คือเขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
ไม่ฉันว่าอันนั้นไม่เลิศฉันว่าอันที่เลิศแล้วก็เข้ากับพวกเรามากที่สุดอะคืออันนี้ถ้ากระเทยไทยหันมาฆ่ากันเอง
จะร้องเพลง I Will Survive ให้ใครฟัง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เธอซึ่งเพลง I Will Survive อะกระเทยไทยเขาเลิกฟังไปห้าร้อยปีแล้วอีดอกโบราณมาก จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย ไม่ใช่เหรอเธอ
ไม่
ไม่ฉันสวมหัวหัวโขนเป็นคนหัวโบราณอยู่ไงเธอ
และวันนี้ขอลาไปกับทาซานด้วยค่ะ
วันนี้ก็ได้สาระมากเลยโทรได้เน็กมาด้วยก็แบบขอขอบคุณมากที่อุตส่าห์สละเวลามานะคะ
ใช่ ใช่ ก็ต้องขอบคุณยายเน็กด้วย
ขอบคุณด้วยแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทั้งสองคนด้วยที่ชวนมาสนุกมาก แล้วก็เธอเธอเหมือนรับพรจากผู้ใหญ่
อืม
<laughs> เธอฉันไม่กล้าพูดเลย
อ่ะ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 
ทุกคนนะคะช่วยกันดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าสนุกเนาะแล้วก็ชอบเพื่อนๆเราก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
แล้วก็ไป follow ไอ จี เน็กด้วยที่ตรงนี้
ใช่ เพราะว่าเพื่อนสองคนเนี้ยแบบตั้งใจทำ channel นี้มาก แล้วก็แบบรู้ว่าตั้งใจมากทำเองตัดต่อเองอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าสนุกก็ช่วยช่วยกันกดแชร์ให้ด้วยนะคะ
อืม ถ้างั้นวันนี้จบแล้วลากันแค่นี้ละค่ะบ๊ายบา
โอเค บ๊ายบายค่ะ
ย
ทรงผมมันหนูแทะ
อย่างน้อยให้มันเป็นเส้นผมเหอะอีเหี้ยไม่ใช่เป็น
ไม่ใช่เป็นก้อน ก้อนเส้นผม
ก้อนผม
มันไม่สวยสักรอบอยู่แล้ว
กู
มันไม่เคยสวยสักรอบเลย
กูเหมือนติดอยู่ในกรงอ่ะมันบังกูมากก็เหี้ยช่วยกูด้วย ใครอยู่ข้างนอกวิกกูช่วยกูด้วยกูติดอยู่ในกรง
เชิญกูมาทำไมหรอ
ไม่แล้วเซ็นมาไม่เท่าไหร่อีดาเมื่อกี้เราไปซื้อของซื้อข้าวกินอีโอบอกว่ามึงมึงกูไม่ได้เอาตังค์มาฝากอีนี่จ่ายหน่อย
แต่กูขอแต่กูขอกดไอ้นี่นะ
All member เอาแต้มอีดอก
เอาสมาชิก
แต่ แต่เชิญมาเงินก็ไม่ได้อีดอก
แถมเลี้ยงพวกกูแถมกูเอาแต้มมันอีก
กูถามคำเดียวมาวันนี้กูได้อะไรบ้างหรอ